สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนที่อยู่ต้นทางและปลายทางในห้องส่งพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว หนังสือวิทยาศาสตร์นำขึ้นมาเรียบร้อยหรือยัง เรียบร้อยแล้วนำมาคู่กันนะคะ สมุด แบบบันทึกกิจกรรมนะคะแล้วก็หนังสือเรียน พร้อมยัง มีบางคนยังไม่พร้อมนะคุณครูว่านะ ยังไม่พร้อม ถ้าให้พร้อมจะทำอย่างไรคุณครูก็จะดูว่านักเรียนพร้อมจริงไหมหนึ่งเอกสารบนโต๊ะต้องมีพร้อมแล้วสมุดเขียนเรียบร้อยเขียนวันที่เรียบร้อยแล้ว นะคะเตรียมพร้อม ทุกชั่วโมงเตรียมพร้อมนะคะค่ะ เรามาทบทวนนะคะนิดหนึ่งในเรื่องของสารนะคะถ้าพูดถึงสารในโลกเรารอบตัวเราก็จะมีเยอะแยะไปหมดนะคะ สารที่อยู่รอบตัวเรานั้นมีกี่สถานะ อาสุพรณัฐพรณัฐพร มีกี่สถานะคะ สามสถานะมีอะไรบ้าง
มีของแข็ง ของเหลว แล้วก็แก๊ส
ของแข็งของเหลวและแก๊สนะคะยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าของแข็งอย่างเช่นอะไร
ไม้ค่ะ
ไม้ของเหลว
น้ำ
น้ำแก๊ส
อากาศ
อากาศนะคะ นักเรียนเรามาดูกันว่าคุณครูมีสารมาให้นักเรียนดูวันนี้ให้นักเรียนบอกว่าสารต่อไปนี้มีสถานะอะไรนะคะแล้วสารแต่ละชนิดมีสารใดเป็นองค์ประกอบบ้างนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือแบบบันทึกกิจกรรมประกอบด้วยนะคะหน้า เปิดแบบบันทึกกิจกรรมหน้า47ค่ะ หน้า47หน้า47นะคะ เปิดได้ยัง อะไรนะนิติธร เรียบร้อยใช่ไหมคะ เปิดหนังสือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเก่งมากเลยนิติธรตั้งใจเรียนดีมากวันนี้เดี๋ยวให้รางวัลท้ายชั่วโมงนะคะเดี๋ยวให้มีรางวัลให้ท้ายชั่วโมงนิติธรเก่งมากนะคะเตรียมพร้อมทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดพร้อมทั้งลาลิสา นะคะก็เก่งมากเลยวันนี้ นะคะตั้งใจเรียนนะคะ ค่ะเอาเรามาดูกันค่ะว่า ใน Visualizer นะคะขอที่ Visualizer สารตัวนี้ คืออะไรคะคุณครูเอียงให้ดูนิดหนึ่ง เป็นเกลือนะคะเป็นเกลือคือเกลือแกงมีสถานะเป็น ของแข็งของเหลวหรือแก๊ส ลองดูตรงนี้ค่ะ สถานะของเกลือที่เรารู้จักก็คือเกลือแกง มีสถานะเป็นของแข็งของเหลวหรือแก๊ส
ของแข็ง
ของแข็งนะคะมีถ้าเกิดชิมแล้วมีรสอะไร
เค็ม
ชิมมันมีรสเค็มนะคะนักเรียนทราบไหมว่าเกลือแกงเนี่ย มีสารใดเป็นองค์ประกอบบ้าง ทราบไหม ถ้าไม่ทราบนะคะเรามาดูตรงนี้กันว่าจริงๆแล้วเกลือแกงนะคะจะมีสารที่มีองค์ประกอบตัวหนึ่งซึ่งเราเรียกว่า โซเดียมคลอไรด์ โซเดียมคลอไรด์จะเป็นสารหนึ่งตัวที่เป็นองค์ประกอบของเกลือแกงนะคะเอาบันทึกในหนังสือค่ะ หน้า47ค่ะหน้า47นักเรียนเปิดหนังสือหน้า47เตรียมพร้อมนะคะ นิติธรเก่งมากเลยเตรียมพร้อมแล้วก็เขียนเรียบร้อยดีนะคะ เกลือแกงมีสารที่เป็นองค์ประกอบคืออะไรคะอ่านพร้อมๆกันโซเดียมคลอไรด์ซึ่งมีสารเป็นองค์ประกอบ1ตัวนะคะ1ตัวด้วย1ชนิดนะคะ มีสารเป็นองค์ประกอบเพียงชนิดเดียวคือโซเดียมคลอไรด์นะคะ จากเกลือแกงที่เรารู้จักนะคะซึ่งมีสถานะเป็นของแข็ง ตัวต่อไป นะคะ ตัวนี้คืออะไรคะลองเดาซิคืออะไร ที่วิชวลไลเซอร์ค่ะ
น้ำตาลทราย
คืออะไรคะ
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายดูตรงนี้น้ำตาลทรายถูกต้องน้ำตาลทรายมีสถานะเป็นอะไรคะ
ของแข็ง
ของแข็งเป็นสารชนิดหนึ่งมีสถานะเป็นของแข็งถามว่าน้ำตาลทรายมีสารใดเป็นองค์ประกอบ มันมีรสยังไงคะ มีรสหวานนะคะเวลาเราชิมมีรสหวานถามว่าน้ำตาลทรายที่มีรสหวานเนี่ย มีสารใดเป็นองค์ประกอบ พอทราบไหม ไม่ทราบหลายคนนิ่งนั่นแสดงว่าอยากทราบไหมคะว่าสารใดเป็นองค์ประกอบของน้ำตาลทราย ถ้าอยากทราบคือตัวนี้ค่ะ น้ำตาลทราย สารที่เป็นองค์ประกอบของน้ำตาลทรายก็คือ ซูโครสซูโครสบันทึกเลยนะคะ ในน้ำตาลทรายจะมีสารซูโครสเป็นองค์ประกอบนะคะเป็นองค์ประกอบ มีกี่ชนิด น้ำตาลทรายมีสารเป็นองค์ประกอบกี่ชนิด ชนิดเดียวคือซูโครสนะคะเหมือนกับอะไรคะเกลือแกงก็มีสารเป็นองค์ประกอบเพียงชนิดเดียวคือโซเดียมคลอไรด์นะคะ อ้าวตัวนี้บ้าง ทันไหมคะ ทันไหมคะ ทายกันว่าที่นักเรียนดูตรงนี้คืออะไรคะ คืออะไรคะ น้ำโซดา เป็นน้ำโซดานะคะน้ำโซดามีสถานะเป็นของแข็งของเหลวหรือแก๊ส ของเหลวน้ำโซดา เป็นสารชนิดหนึ่งที่มีสารใดเป็นองค์ประกอบบ้าง เวลาเรากินน้ำโซดารู้สึกยังไงคะ ซ่ามันซ่าแสดงว่าต้องมีสารอะไรที่เป็นองค์ประกอบ ต้องมีแก๊สอะนะคะแก๊สตัวหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบของสารโซดาคืออะไร แก๊สอะไรคะแก๊สอะไรลองเดาเอาให้เดาให้เดา แก๊ส คาอะไร คาอะไร คาร์บอนไดออกไซด์ในน้ำโซดานั้น ในน้ำโซดาจะมีสารสองชนิดเป็นองค์ประกอบก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กับ อะไรคะ อะไรคะ กับอะไรคะกับน้ำกับน้ำนะคะ ดังนั้น ในน้ำโซดาจะมีสารสองชนิดเป็นองค์ประกอบก็คือ แก๊สกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำนะคะน้ำโซดาจะมี น้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นองค์ประกอบ นะมีสารที่มีสารสองชนิดเป็นองค์ประกอบนะคะ น้ำโซดานะคะน้ำโซดา จะมีองค์ประกอบของสาร สองชนิดคือน้ำกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แต่ถ้าเป็นเกลือแกงกับน้ำตาลทราย จะมีสารที่เป็นองค์ประกอบเพียงชนิดเดียวนะคะถ้าเป็นน้ำโซดาจะมีสาร องค์ประกอบสองชนิดคือน้ำกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ อ้าวต่อไปค่ะ น้ำปูนใสที่เรารู้จักนะคะที่เราเอาปูนขาวมาใส่น้ำแล้วก็ทิ้งไว้เราเรียกว่าน้ำปูนใส น้ำปูนใสนะคะ น้ำปูนใสประกอบด้วยอะไรบ้าง ชื่อก็จะบอกอยู่แล้วตัวต้นคืออะไร ต้องมีน้ำแล้วก็ตัวอีกอย่างหนึ่งสารเคมีก็คือแคลเซียมไฮดรอกไซด์นั่นแสดงว่าน้ำปูนใส นะคะน้ำปูนใส จะมีสารที่เป็นองค์ประกอบมีสารองค์ประกอบสองชนิดคือน้ำกับแคลเซียมไฮดรอกไซด์นะคะ น้ำปูนใสจะมีสาร ที่เป็นองค์ประกอบ2ชนิดคือน้ำกับแคลเซียมไฮดรอกไซด์เขียนติดกันนะคะพอดีที่ไม่พอ แคลเซียมไฮดรอกไซด์และเรียนเขียนติดกัน
เรียนเรา แล้ว เสียดายเตย จะถามว่าเด็กหญิงหน่อย เด็กหญิง เอ้ย คุณแม่ฝากให้เด็กหญิงหน่อยไปซื้อรายการอาหาร
ตัวนี้บ้างตัวนี้คือ อากาศหรือแก๊สนะคะ อากาศที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ แล้วเรียนคิดว่ามีแก๊สอะไรบ้างประกอบด้วยสารที่เป็นแก๊สอะไรบ้างหนูคนแรกธัญโภคิน ทันจิลาทันจิลามีแก๊สอะไรบ้าง
แก๊สออกซิเจน
แก๊สออกซิเจน
แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ไอน้ำนะคะยังมีอย่างนั้นนอกจากนี้ก็ยังมีไอน้ำและอื่นๆมีแก๊สอื่นๆอีกนะคะดังนั้นถ้าพูดถึงอากาศหรือแก๊สแล้วจะประกอบด้วยสารที่เป็นองค์ประกอบหลายชนิดก็คือแก๊สไนโตรเจนแก๊สออกซิเจนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไอน้ำและแก๊สอื่นๆมากกว่า2ชนิดไหม มีสารที่เป็นองค์ประกอบมากกว่า2ชนิดไหม มากกว่า2ชนิดขึ้นไปนะคะ แต่เรามองเห็นไหมอากาศเรามองเห็นไหมคะ ไม่เห็นแล้วสัมผัสได้ไหม ได้นะคะอากาศเป็นของแข็งของเหลวหรือแก๊ส เป็นแก๊สนะคะ ใครบอกว่าอากาศสัมผัสไม่ได้ นักเรียนลองโบกมือซิสัมผัสได้ไหม รู้สึกยังไงคะ รู้สึกมีลมมาปะทะที่มือใช่ไหมคะลมนั้นก็คืออากาศหรือแก๊สนั่นเองนะคะ
เราไม่กินขนมเรากินถั่วข้างใน ก็ทำมาจากถั่วบด เรากินไส้ขนม